โอ้ใกล้จะแล้วแล้วครับผมเหลือน้อยๆ เหลือเศษนิดนึงครับ อ่ะหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับลุยงานต่อ แต่ว่ายังไม่ละขึ้นอยู่ครับผม โอ้รู้สึกว่าวันนี้แดด แดดไม่ไม่ธรรมดา อ่ะหกหกสี่ศูนย์ตัวแรงเสียงหวานๆกันเลยทีเดียว ขับเลยกูแขก Channel แดดกระห้อนครับท้ายโดนก็บ่ได้โทรศัพท์สิระเบิด อ๋อตรงนี้มันเป็นร่องครับ เป็นร่องไถไว้ไม่ได้ เดี๋ยวหัวมันมันสิมุน นะครับมันนี่แปลงนี้ก็เป็นของผมเองนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับ พื้นที่ประมาณสี่ไร่ สามงานบุรูว่าสิได้จักตันนะครับ เดี๋ยวมา ค่อยติดตามกันมึงครับว่าสิเตรียมรถว่าสิเตรียมรถคันนั้นบ่ อ่ะที่หลงตัวแรง เดี๋ยวรอชมนะครับผมเดี๋ยวจะทายให้มึงครับ ว่าเต็มหรือไม่เต็มนะครับสีไร มันเป็นโลกครับผมบกู้ก็บ่ได้มันเป็นพื้นที่ที่เราเช่า เช่าที่นะครับผมมันถึงวาระแล้วมันนั่นก็ต้องกู้ออกนะครับ ราคาก็ตกต่ำซะเหลือเกินครับประวัติศาสตร์เลยครับ มันสำปะหลังปีนี้ปีที่แล้วสามบาทกว่าครับ ปีนี้ บาทเจ็ดสิบบาทห้าสิบ เอาฟังเสียงหวานๆสักอีกสักรอบครับผม งานถอยครับงานถอย อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาค่อยติดตามกันนะครับว่า มันแปลงนี่สี่ไร่สามงาน สิเต็มรถสิบล้อเสียแปลงมาครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะบ่บ่เต็มนะครับแต่ว่าถ้ามันเต็มมันก็ดีไปนะ มันยังจะได้ เพราะได้มีเงินจ่ายค่าแรงคนงานเนี่ยเนาะ <laughs> กูไม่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 ได้คิดว่าจะได้กำไรเลยนะครับผมขอแค่ได้ค่าแรงคนงานก็พอแล้วครับปีนี้ ไม่คิดอะไรมากเลย เอาครับผมเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมกันตอนต่อไปครับว่าจะเต็มรถหรือเปล่าครับ มันแปลงนี้สี่ไร่สามงาน จะได้เต็มรถหรือเปล่าเดี๋ยวมาคอยรับชมกันครับผม